วันนี้มาในรูปแบบของการ ใช้โปรแกรม Scratch แบบออนไลน์ผ่านมือถือค่ะ อาจจะดูยากสักนิดนึงนะคะ เพราะหน้าจอมันจะแคบ ใครอยากลองใช้แบบมือถือลองดูกันเลยค่ะ โหลดนานนิดนึงนะคะ ลักษณะแบบมือถือก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มันก็จะเห็นทีละส่วนนะคะ อันนี้ส่วนที่1ก็คือส่วน ตัวเลือกคำสั่งนะคะ เลื่อนมาแบบนี้ ส่วนที่2ก็คือส่วนวางโค้ดนะคะ เลื่อนมาด้านข้าง ส่วนที่3ก็คือ เป็นส่วนของหน้าจอแสดงผลนะคะ ก็อาจจะดูยากสักหน่อยนะคะ มาลองกันเลย